สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรนะคะ สาขาธุรกิจอาหารและโภชนาการ วันนี้พวกเราก็จะมาสอนทำคัพเค้กวานิลาและการตกแต่งคัพเค้กวานิลาค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้นะคะ แป้งเค้ก น้ำตาล ไข่ไก่ วานิลา ผงฟู นมข้นจืด เอส พี เนย และแม่พิมพ์คัพเค้กค่ะ
การเตรียมวัตถุดิบเค้กนะคะ ตีไข่ไก่ เอส พี และน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมนมข้นจืดและกลิ่นวานิลาลงไป ตีด้วยความเร็วสูงนะคะ แล้วก็ตีจนเป็นเนื้อครีม นำแป้งและผงฟูที่ร่อนไว้ใส่ลงไป ตีให้เข้ากันดี และตามด้วยเนยละลายที่เตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไป ตีด้วยความเร็วปานกลาง ใช้เวลาตีประมาณ ห้า นาทีค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือนำส่วนผสมที่ได้แล้วนะคะ มาหยอดใส่แม่พิมพ์ค่ะ โดยใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ทั้งไฟล่าง ไฟบน ปิดพัดลมค่ะ ระยะระยะเวลาในการ อบนะคะ คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ค่ะ หลังจากอบเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำคัพเค้กมาพักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วเราไปตกแต่งหน้าเค้กกันค่ะ
ค่ะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นการสาธิตแต่งหน้าคัพเค้กค่ะ เราจะทำทั้งอย่างทุกอย่างสองแบบนะคะ คือดอกไม้นะคะ แล้วก็แคคตัสค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ จะมีครีมเป็นบัตเตอร์ครีมค่ะ และเราใช้หัวดอกนะคะ สีขาวแล้วก็สีชมพูค่ะ เราจะใช้สีเขียวนะคะ ทั้งหัวกลมแล้วก็หัวดอกกุหลาบค่ะ เพื่อทำตัวแคคตัสค่ะ แล้วเราก็จะใช้สีเขียวอ่อนนะคะ เพื่อทำดอกเพื่อทำใบไม้ของดอกไม้ค่ะ ตอนแรกนะคะ เราจะใช้สีขาวค่ะ ปูฐานค่ะ เพื่อทำฐานตัวแคคตัสค่ะ และจะมีสีชมพูค่ะ สีขาวเพื่อทำดอกไม้ค่ะ เราใช้สีเขียวนะคะ เพื่อเติมใบไม้ของดอกไม้ค่ะ ค่ะ จะสาธิตการทำแคคตัสนะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องเริ่มจากครีมสีเขียวนะคะ หัวกลมค่ะ เราจะวาดฐานก่อนนะคะ โดยการบีบกลมๆค่ะ เราจะบีบให้สูงนะคะ เพื่อทำให้แคคตัสสูงขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเปลี่ยนหัวค่ะ เป็นหัวกลีบดอกไม้นะคะ เป็นหัวกลีบดอกกุหลาบค่ะ สีเขียวค่ะ เพื่อทำตัวแคคตัสค่ะ เราจะใช้ หัวนะคะ บีบจากข้างบนลงข้างล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราบีบครบแล้วนะคะ เราจะตกแต่งแคคตัสของเรานะคะ ด้วย น้ำตาลน้ำตาลนะคะ เราจะใช้ ขี้คีบนะคะ เพื่อตกแต่งน้องค่ะ เราจะตกแต่งน้องให้ครบนะคะ ทุกๆด้านค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ